บ่บอกมันกูเน่าเน่าที่กู ไม่เบื่อชูเราไม่อยู่ตรงนี้ แล้วทุกคนที่นี่เหนือ ดีได้ชมมาสุดใจ สบายบานดาแดนที่พี่ที่แทนดาได้ ดินนาได้ให้คุณเรา คน ดึงสักทีมีพอ จงเธอจะมีเก็บไว้ สารเฮฮาสาระกันมีใจ ไปร้องให้ก็ใคร คือ หนึ่งยุทธการอย่าเหนือ สนับสนุนโดย บริษัทจีจักรเพื่อดึกาตาสองแดน บริษัทชาโกประเทศไทยจำกัด สวัสดีครับมาเจอกันสู่รายการยุทธการทะยานเหนือ ทุกวัน อย่างนี้นะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อย่างนี้นะครับดูสนามกันเนี่ยพิธีกร5คนนะครับ ก็ดูว่านะครับพิธีกรฟันชแนลทุกคนนะครับ แล้วก็ดูว่าคนไทยอยู่ใจเกษตรของเรานะครับก็ เนี่ยดูว่าหรือไอ้ ก็ดูว่าอีกทีหนึ่งในการคนไทยอยู่ใจเกษตรเนี่ยจะเอาดูมากจริงๆนะครับ ในช่วงนี้ของเรานะครับ คนไทยก็อยู่ช่องฟางชแนล ก็ดูว่า ชอบดูเกษตรมากเลยจริงๆนะครับ ก็เรื่องข่าวแรกนะครับ เกษตรนะครับ ตึ้งในขั้นแรกนะครับที่จะดูรายการยุทธการขยะเหนือ560เนี่ย ก็ดูรายการยุทธการขยะเหนือ แต่ว่าที่ดีกว่า5คนที่ก็เอกับเดินไอหน่อยนะครับ ครับวันนี้พระรู้สึกน่าสนใจสักครู่รู้กับยุทธการขยะนะครับ ยุทธการขยะเหนือ
ที่ด้วยราคาลดเดือดหมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ159 บาทข้าวขาวราคาเดียวเพียง89 บาทช็อป
เล่เพียวไลฟ์ อยากบอกว่าเธอสะอาดด้วย Intelligent Micro
เรียและเหงื่อเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นกายใหม่ Dettol Lasting Fresh หอมสดชื่นพร้อมสารสกัดจากแตงกวาและขจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นกาย
เด็ดต่อ
ตัสสินค้าอุปโภคที่ร่วมรายการลดทันทีสูงสุด100 บาทถึง 16 พฤษภาคมนี้โปรช็อปแรงเพียง 7 วันเท่านั้น ทิพรสน้ำปลาขวดละ 27 บาท 18 พฤษภาคมนี้เทศกาลทุเรียนเริ่มแล้วอร่อยหวานมัน
จะผ่านไปได้หรอ
ว่าอุปสรรคจะยากแค่ไหนก็ผ่านไปได้จากน้ำดื่มสิงห์ลายโดลา
กางเกงซึมซับเซอร์เทนตี้มี Air Dry Technology และซึมซับดี มีหลายรุ่นช่วยคลายกังวล ซึมซับดีแห้งสบายกางเกงซึมซับ
สู้หรือหนี
เรื่องที่นี้มีค่าเท่านั้น
มีค่าเท่ากัน ถ้าคุณถูกล่า
มีจะจุกล่า
คุณจะทำอย่างไร
มีแต่หลักไร
ปริศนาทางรอดอยู่ที่ตัวของคุณ
ปริศนาข้างนอกที่ตะคุณ หนีหน้าเนี่ย
หนีล่า
หนีหน้านี่
วางแผนแล้ววันนี้ในรูปแบบของ VCD และ DVD จาก
วางแผนแล้ววันนี้ในรูปแบบของ VCD
หนีล่า
หนี หน้านี่วางแผนแล้ววันนี้ในรูปแบบของ VCD และ
ของ VCD
DVD จาก
จาก EVS
หนีหน้านี่วางแผนแล้ววันนี้ในรูปแบบของ DVD
VCD และ DVD จาก EV
หนีหน้านี่วางแผนแล้ววันนี้ในรูปแบบของ VCD และ DVD จาก EVS หนีหน้าเนี่ย ยุทธการไทยเหนือ
หมอนไม้หมอนช่วงที่2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทยมีโก้เทคทนทานคุ้มค่ากล้ารับประกัน
คูโรต้าหนักครึ่งเกษตรกรไทย จิโกเทจิกพันธ์ที่ร่องก ไทย สอนในช่วงนี้รายการคนไทยหัวใจใช่แต่ในช่วงนี้รายการชื่อว่านะครับยุทธการไทยเหนือนะครับสวัสดีครับพิธีกรฟานชาแนลครับทุกคนนะสวัสดีครับ เขาดูรายการนี้นะคะ คนไทยหัวใจเกษตรเขาก็ทุกวันเลย ดูด้วยดูอยู่นะครับตอนนี้ดูว่าก็ดูว่าก็โหก็ดูก็ดูว่าคนไทยใจเกษตรเนี่ยเป็นรายการหนึ่งนะครับ เมื่อดูว่าหรือเป็นที่ดีกองของฟานชแนลทุกคนนะครับดูดิมอนเนี่ย คนเดินเนอร์ใจจากเกษตรที่กับฟานชแนลคนไทยเป็นเกษตรเนี่ยก็ชอบ ที่ดีกอฟานชแนลทุกคนเลยตอนนี้ของเรานะครับ ตอนนี้มันก็ดูรายการของเราครับ <laughs> สวยก็หล่อนะครับฮิช ครับ โอ้โหหล่อมากจริงๆนะครับ โอ้โห ชอบดูมากจริงๆเลยโอ้โห หล่อไม่ก็ดูรายการนี้ของเรา ชอบดูมากจริงๆนะฮะ <laughs> ชอบดูมากเลยครับไปดูไอ้ ที่ <laughs> เขาดูว่าหรือ ดูว่าจริงๆว่าเกษตรกรหรือไหนนะครับช่วยดูที่กรสามคนพิธีกร สองสี่คนนี่ ที่กรรอสองคนแล้วก็ที่กรสามคนที่กรสาวสามคน ที่กรสามคนแล้วก็ อีกหนึ่งเลย ไอช่องฟานชแนลของเรานะครับ วันนี้ผมมาในบ้านครับ ชอบดูรายการนี้ครับ <laughs> วันนี้ของเรานะครับโอ้โหมาดูก่อนแล้วดูกันต่อว่า เขารู้เปล่า แล้วก็ทางฟานชแนล หรือเปล่าไหม ต้องอีกอาชงมันต่อนะ โอเค เขาดูว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ดูว่าที่กรฟานของเรา
ท่านผู้ชม
ตอนนี้ของเราวันนี้ก็คุณทุกคนนะคุณครับขอบคุณครับวันนี้มาเราของยุทธการไทยอ่ะเนี่ย5นะครับ เดี๋ยวเจอพบกันในวันพรุ่งนี้นะสวัสดีครับ You should go to me.